จ้างวันที่สามนี้ผมจัดเอง ผมอยากให้คนเห็นว่าถ้าคุณจ้างเราประมาณนี้นะ ถ้าคุณจ้างเราประมาณนี้ ยี่สิบสามเวทีจะตั้งอยู่ลานบขสสามขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นไลฟ์สดสตรีมมิ่งตลอดทั้งคืนฟรีไม่ต้องซื้อบัตร ยี่สิบสามนี่ถ้าใครไปหน้างานนะบขสสามนะ เตรียมแต่เงินไปซื้อเบียร์กินกับซื้อลูกชิ้นปิ้ง บัตรร้อยห้าสิบไม่ต้องซื้อ เดินเข้าฟรีตรวจแค่อาวุธ ตรวจแค่อาวุธ ตรวจแค่อาวุธ หมอลำฝ่ายชาย <laughs> รอด หมอลำฝ่ายชายบอกเลยว่า the best the best สุดๆบ่ได้เปิดด้วยเบิ่งเด้ ใส่ละซู บ่สิอันนี้เมีย เบิ่งยังกับบ่ได้เปิดโหมดเครื่องบินลืมเปิดโหมดอันพระจันทร์ ผมว่าถ้าผมเปิดตัวหมอลำฝ่ายชายคนนี้ออกมานะที่ลำซิ่งคู่กันนะ เอฟ ซี ไม่มีใคร ค้านไม่มีใคร โอ้คนดีตีเออคนนี้ก็เลิศได้ล่ะคาดมาถึงเลยคาดมาถึงเข็มขัดคาดมาถึงไม่พออย่างตีตีขี้โพ <laughs> แต่ว่าตอนนี้โตเกียวคูจูลำซิ่งมีสิบคิวแล้วนะ ถ้าเวทีตั้งขึ้นจอ แอล อี ดี แสงสีเสียงระบบเครื่องเสียงจากระบบสายันซาว อุ้ย มีไม่ได้ ระบบสายันซาวจากเมืองอุบลราชธานีเวทีเครื่องเสียงอุบลสายันซาว แต่หมอลำฝ่ายชายยังไม่รู้ว่าใคร <laughs> หมอลำฝ่ายชายยังไม่รู้ว่าใครแดนเซอร์สิบสองคนด้วยเธอหมอลำซิ่งปกติไม่เยอะขนาดนี้ โชว์วงแบบบุ๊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 บฮาเป็นฮาวนึกถึงลำซิ่งต้องนึกถึงครูจูนี่และหมอลำฝ่ายชายคนนั้นที่ชื่อว่า จบ ทรงผมก็เปลี่ยนไปตามตามเวลาอย่าทรงเก่าตลอดเวลาหลาย นี่เป็นปอบ เป็นทรงอื่นแน่ เอามืออาชีพเด้อฝ่ายชาย เว้ย อ่ะ อ่ะอย่าเบา เข้าไปเบา หมอลำฝ่ายชายก็คือ หมอลำฝ่ายชายก็คือมึงอย่าหามกูที่ละกูบอก อย่าหามกู เยอะ หมอลำฝ่ายชายก็คือ เออ เออ เดี๋ยว โอ้ย ไม่ได้ดอกเข้าไปบอกมือตาข้างมือนะ แต่ว่าเปิดวง ยี่สิบสามนี้เจ้าภาพงานวัดงานบวชงานวันเกิดงานสวดกินดองเตรียมตัวเลยยี่สิบสามนี้ที่บขสสามจังหวัดขอนแก่นชมฟรีชมฟรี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  รับเรื่องราวดีๆก่อนกลับประเทศไทย ได้รับ confirm เรื่องราวดีๆก่อนกลับไทยว่าจะได้คนนี้มาร่วมงานแบบ ผลงานเป็นของเรากำไรเป็นของ เอฟ ซี หมอลำชายก็ดีหมอลำหญิงก็ดี ชื่นใจ กินน้ำอุ่นดีกว่า เดี๋ยวมันขึ้นดัง หอนคอว่าบ้าบนั่นคือน้ำอุ่น เพราะว่ามันขึ้นดังตึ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 ง ปะค่อยว่า คือสิพูดแท้เปิดวงยี่สิบสามอยู่กูจะรับงานจนวิ่นหมดปะ กูสงสารคู่จุดนี่เขาจะรับงานจนขาดรับปะ มึงก็หามแต่เขาบอกมึงก็หามแต่เขาบอกนี่มึงก็เบาๆนี่เบาไปรวดทีหลัง โอ้ ช้ำเนี่ยพี่น้องก็บอกข้าวอยู่เขาจะไปแล้วไปก็เด้อไปนอนกันเด้อง่วงนอนแล้วจะนอนหลับฝันดีแล้วนะเจอกันประเทศไทย เอางี้ ผมถึงไทยแล้วผมจะไลฟ์สดให้ฟังว่า หมอลำฝ่ายชายคือใครโอเคไหมโอเคบอ โอเคบอตอบก่อนตกจะไม่สิโอเคบอผมถึงเมืองไทยแล้ว ผมจะบอกว่าใครใคร ถ้าโอเคโอเคก่อนผมเหยียบประเทศไทย ปั้ง ผมจะไลฟ์สดให้เห็นเลยว่า คนนี้และนี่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 นักร้องกี่คนเด่นหาชั่วโมงแดนเซอร์สิบสองคนเวทีเครื่องเสียงระบบสายันซาวแตดสวดไปเลยเปิดแตดสวดไปเลยเปิดดังแตดไปเลย ฮัมปีนไปเลยแบบเปิดขึ้นแบบโอ้โหหัวนมปีนไปเลยจบ คอนเซ็ปต์เราบึ้ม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  โอเคเด้อแค่นี้แหละพี่น้องเหยียบถึงเมืองไทยปุ๊บผมจะได้สรุปว่า คนนี้แล้วผมไปต่อสาย ผมไปต่อสายหาคนนี้เลยว่าเอาให้เจ้าบอกเองเลยไอ้ ว้ายคือเป็นไอ้ คือเป็นไอ้ คือเป็นไอ้ อืม ปากห้อยนี่อืม ผมอีกตัวสายอายเอาเองเลย เป็นยังอายคือตัดสินใจมาอยู่กับผมอายบอกกลัวดราม่าใช่ไหมอายก็รู้ว่าถ้าคืออายมามันต้องมีคนมาให้อายอายมาตรงนี้จะได้จริงหรือไม่ จบ ไปดีกว่า เล่นใหญ่ตลอดเวลาเลย